ท่านทั้งหลาย เราคงจะ เข้าใจตรงกันว่าชีวิตเนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าไม่มีเราโลกใบนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก แต่เพราะมีเราโลกใบนี้จึงมีความหมาย แต่ความหมายของโลกเนี่ย มันก่อให้เกิดสติปัญญากับเราด้วยนะ โดยเฉพาะโลกใบนี้มันให้ ทุกอย่างที่มนุษย์ได้อาศัยกัน แต่ขณะเดียวกัน อยากจะบอกว่า สิ่งที่มีอยู่ในโลกนี่ก็น่าจะเอามาเป็นอุทาหรณ์สอนใจเรา ให้เราได้สติว่าชีวิตเรากับ ธรรมชาติในโลกเนี่ยมันไม่ต่างกัน โดยเฉพาะเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งเดียวกันอยู่ ก็อยากจะให้ชีวิตกับใบไม้วันนี้ได้ มามีส่วน นี่ท่านดูนะใบไม้ใบนี้ เมื่อก่อนนี้เราจะถนอมมากเลย ปลูกไว้ที่บ้านใครตรงไหนเราจะรักและถนอม แต่วันหนึ่งมันก็ร่วงโรย สิ่งนั้นก็กลายเป็นขยะ แล้วอาจจะกลายเป็นเป็นปุ๋ยต่อไป ไม่ใช่เพียงใบที่สุกเท่านั้น ใบอ่อนก็มีเนาะ เช่นใบโพใบเนี้ย เดินไปเมื่อกี้เห็นมันหล่นร่วงมา ก็จะเห็นชัดเลยว่า ยังไม่แก่เลยเนี่ย ยังอยู่ในสภาพที่ น่าจะได้ในโลกนี้อีกหลายวันมันก็ร่วงโรยไป แล้วก็มาดูสิ ใบเล็กนิดเดียว มันก็ ต้องทิ้งร่วงโรยมาอยู่กับก้านอยู่กับกิ่งของมันไม่ได้ แล้วก็มาดูใบน้อยเนี่ย เราเห็นความจริงว่า มันไม่ใช่ต้องแก่ มันไม่ใช่ต้องสุกไม่ต้องงอมหรอก เพียงแค่เกิดมาไม่กี่วันมันก็ร่วงแล้ว ทุกอย่าง มันเปลี่ยนแปลง ชีวิตคนเราเหมือนกัน เราจะอย่าหมายมั่นว่าเราจะต้องอยู่เป็นร้อยปี เราอย่าหมายมั่นว่าชีวิตเราไม่เปลี่ยนแปลง ขอให้ดูต้นไม้ใบไม้เนี้ยแล้วเอามาเป็นคติเตือนใจว่า เกิดมาวันเดียวอาจจะตายก็มีสองวันสามวัน ช่วงชีวิต ที่ไม่มีคำว่าความตายเนี่ยไม่มี พระพุทธเจ้าจึงสอนเราว่า อัจเชวกิจมาตปัง ความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ โกชัญญามรณังสุเวใครจะรู้ว่าความตายจะมีกับเราในวันพรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาการผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรานั้นขอใช้ชีวิตวันนี้ให้ดีที่สุด จงทำวันนี้ให้ดีแล้ววันหน้าก็จะได้ดีขอให้มีดีวันนี้อย่าคอยดีวันหน้า